ยาย ข้อยขอดัดขนตาก่อน นี่ เดี๋ยวเบิ่งแนวดัดขนตาข่อย เป็นตาเหลือโตนบ่ยาย อันใหญ่ๆ มันหัก เดี๋ยวข่อยสิสั่งอันใหม่มา แบบแนวดัดขนตาใหม่ เดี๋ยวก็ดัดขนตาเสร็จก็จะปัดขนตาอันนี้ หน้าค่อยจะขาวหน่อยนะ เพราะข่อยใส่ฟิลเตอร์ หน้าสดบ่ได้เป็นจั่งซี้ดอก อันนี้ก็ใส่ฟิลเตอร์ก็จะเป็นนี่แหละ Maybellcoco เหมือนเดิม มาสคาร่าแบบกันน้ำติดทน ขนตายาวนั่นแหละ ข้อยสิปัดคือเบิ่งนี่ อันนี้คือก่อนปัดนะยาย ข้อยสิปัด โอ้ย ยายยืมกระดาษทิชชู่กับคัตเติ้ลบัด เพราะว่าข่อยเป็นคนที่มือบ่นิ่งยาย ปัดบ่นั่นดอก ข่อยมือบ่นิ่งยาย ข่อยปัดแล้วมันอันมักเลอะแหม ข่อยบ่ได้ปัดมาสคาร่าแต่โดนแล้ว ก็สมัยเฮ็ดงานแต่หลายปีแล้ว ข่อยก็สิซ่าๆ นั่น ปัดปุ๊บเลอะปั๊บโลดยาย คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวเลยแหละยาย ค่อยเป็นคลิปยาวแต่ค่อยจะปักตะกร้าให้เจ้านะ อันนี้คือรอบแรก ค่อยปัดแบบสี่ห้ารอบเลยยาย คลิปยาวเนี่ย อดเอา อดเอา เบิ่งเอา ปัดไปจักสามสี่รอบ ห้ารอบเลยยาย ยังค่อยสิยาว แฮ่งปัดแฮ่งยาวขึ้นเรื่อยๆ จั่งซี้แหมยาย ราคาก็บ่ได้แพงดอก สองอัน 66 บาทบ่ เออ มันเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งยาย ปกติก็ราคานี่แหละแท่งเดียวนะ แต่นี้มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยาย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ส่งฟรีพร้อมเด้ยาย ข่อยปัดบ่ค่อยเซียนเลย ข่อยปัดแล้วข่อยก็เช็ด ปัดไปเช็ดไปนะยาย เดี๋ยวสิปัดคิ้ว อันนี้คือรอบแรก เดี๋ยว เฮาต้องปัดหลายรอบแน่ เฮาสิได้ขนตายาวๆ แบบเป็นแผง อันนี้คือปัดคิ้วนะยาย เออ ตั้งไปเลย แบบคิ้วย้านผี คิ้วเจอผีประมาณนี้ เอ้า ถืกสันดังข่อยแล้วยายนั่น เห็นบ่ ถืกสันดังข่อยแล้วยาย เด้ เฮ็ดแบบคิ้วอุยคือเขาอะนะ เฮ็ดไปหั่นแหละ ปัดก็ปัด เฮ็ดไปข่อยนะ นั่น เลอะแล้วได้คิ้วนะ คิ้วเขาเลอะแล้วยาย เจ้าเห็นบ่เนี่ย คิ้วข่อยเลอะแล้วยาย เห็นบ่ หน้าผากก็เลอะ ผู้ใดมันต้อง ตามแม่มันเลอะไป เฮามาปัดขนตาต่อ เลอะได้เลอะไป อันนี้รอบแรก อันนี้จะเป็นรอบที่สองนะยาย ปัดยังไงให้มันยาวๆ นะยาย หัวแปรงสิเป็นแบบบียาย ขนตาเฮาสิบ่ได้เกาะกัน อยากให้ยาวๆ ต้องปัดหลายๆ รอบเอายาย เพราะมันปัดทีเดียวสิยาวเลยเด้ยาย เออ ก็ปัดตามภาษาข่อยล่ะ อาจจะเลอะ เลอะหลายเติบเลยแหละ ค่อยปัดนะ ก็จะปัดจนกว่าค่อยจะพอใจ เพราะต้องฟ้าวปัดตอนนี้ยาย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เขาสิแข็ง แบบแข็งโตนะ เขาก็สิปัดบ่ทันนะตอนนั้นนะ นี่ เห็นบ่ ขนตาเริ่มมาแล้วแหละยาย ไป 3 นาทีแล้ว อันนี้จะเป็นรอบสาม ข้อยปัดจั่งซี้ ปกติของข้อยอยู่แล้ว รอบที่สาม ตาข้อยอาจสิคมจักหน่อย เพราะว่าข้อยสักแบบตาอายไลเนอร์ยาย ค่ะ ตาข้างบน ก็เลยสิตาเข้มจักหน่อย สักอายไลเนอร์ สักกรีดตาบน แต่มันบ่ติดดีเทื่อดอกยาย เราต้องซ้ำรอบที่สอง ตาข้างซ้ายยังบ่ได้มีหางเลยนี่ เห็นไหมยาย คิ้วก็จะเลอะๆ หน่อย เราค่อยไปซ่อมไปแก้เอาทีหลังเด้อ <coughs> อันนี้รอบที่สามนะยาย เพราะว่าถ่ายคลิปลงให้เจ้า ข้อยก็ปัดจั่งซี้อยู่แล้ว แบบสี่ห้ารอบแบบหนาๆ แบบมันเกาะกันนั่นเลย แบบหนาๆ ไปเลยยาย เพราะเราได้ซื้อมา ของข้อยซื้อนะมันได้แท่งเดียว แล้วตอนนี้มันมีโปรคือได้สองแท่งเลยยาย คุ้มสุดๆ ไปเลยยาย ฟ้าวกดเอาเพื่ออยากได้นะ ก่อนที่โปรจะหมด ก็จะมาเสียดายนำคนบ่ได้นะยาย ใช้ดีอยู่ยาย <coughs> โอ้ย อากาศเย็น ข้อยใส่เสื้อแขนยาวตัวยาย โชคดีนอนทันได้ตื่น เขากินข้าวเสร็จแล้วไปนอนต่อ ก็สิเลอะๆ เทอะๆ หน่อยนะยาย นี่ เปลี่ยนไปไหม จากตอนแรกกับตอนนี้ นี่ ตาเฮาก็สิมีมิติขึ้นยาย แบบนี้ จากตาเหลือนๆ บ่มีหยัง อ่ะ เอารอบที่สี่ เอาสักสี่รอบพอ โอ้โห ไปแล้ว 5 นาที คลิปอะไรครับเนี่ย คิ้วของข้อยไปแก้เอายาย แบบคิ้วข้อยได้เป็นนั่นกันแล้ว ก็ปัดทีละ ก็ปัด มันเลอะเฮาค่อยไปแก้เอา ข้อยเป็นคนที่ปัดมาสคาร่าเลอะตลอด เราค่อยไปแก้ไปเช็ดออกนำก้นเอาไหมยาย นี่ หลังจากปัดไปห้ารอบยายก็จะได้แบบนี้เลยยาย แบบนี้เลยยาย นี่ เจ้าก็จะได้แบบนี้เลย อาจจะมีเลอะๆ บ้างนะยาย เดี๋ยวค่อยเข้าไปแก้เอา ก็พิกัดในตะกร้าเลยยาย ขายของแบบใดแบบว่า 5 นาที 6 นาทียาย แบบมาสคาร่าตัวนี้ Maybellcoco จ้า พิกัดในตะกร้าเลยยาย แบบ 5 นาทีแบบเลิศๆ เลยแหละ